สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้มากินอ่าง <laughs> บ่ได้มากินอ่าง บ่ได้มาหยัง สิมาเล่าสู่กันฟังซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้าเรื่องหยังวะติ หัวแต่เฮ็ดกากหมูแล้ว เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิมาเอา มื้อแลงนี่เพิ่นนัด เพิ่นเลิกงาน 4 ทุ่มบ่ คือจั่งใด เพิ่นบอก 4 ทุ่มสิมาเอา เพิ่นว่า ข้อยก็บ่ทันได้นอนดอก มื้ออื่นบ่ว่างเนาะ มื้ออื่นบ่อยู่ ก็เลยบอกลาวมาเอาโลด 4 ทุ่มก็มาโลด เพราะว่าบ่ทันนอน มีพี่น้องถามมาว่า ข้อยมีเคล็ดลับอิหยังที่เฮ็ดให้ตัวเองผอมลงนะคะพี่น้อง <laughs> บ่มีเคล็ดลับอิหยังดอก ข้อยก็เคยบอกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นน้ำแอปเปิลนะคะ เมื่อก่อนนี้ข้อยกินน้ำว่านหางจระเข้ของคุณคิมเบอร์รี่ที่เพิ่นส่งมาให้จากสวีเดนนะพี่น้อง ข้อยอยากได้อีกอยู่ อยากกินอีก มันกินคู่กับตัวนี้นะคะ น้ำว่านหางจระเข้นะคะ มันกินคู่กับตัวนี้ แต่ว่าข้อยบ่มีเงินซื้อเพิ่น ลาวขายรวมส่งนำมัน 120 ต่อชุดนะคะ ว่านหางจระเข้กะลอนหนึ่งเนาะ กะลอนน้อยๆ เหลืองๆ แล้วก็กินคู่กับผงเยลลี่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ข้อยบ่มีเงินซื้อเพิ่น มัน 120 ก็บ่ไหวนะคะพี่น้อง มันแพงโพด <laughs> บ่ได้เฮ็ดงานนะคะพี่น้อง ก็เฮ็ดงานเป็นฝึกงานโรงเรียนนั่นแหละ ฝึกงานโรงเรียนธรรมดา ก็ได้เงินเดือนธรรมดาค่ะ ถ้าว่าเฮ็ดงานจริงๆ ก็สิได้เงินหลายอยู่ ช่วงตอนนี้เฮาเฮ็ดงานจริงๆ บ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาอยู่ฟินแลนด์ก็จะรู้อยู่ ถ้าผู้ใดโชคดีน่ะ ได้รู้จักกับคนไทยเฮาเฮ็ดงานร้านอาหาร มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง มีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วมาจ้างเฮาไปเฮ็ดนำ อันนี้นะโชคดีที่สุดแล้วนะคะพี่น้อง ได้ไปเฮ็ดนำเพิ่น แต่ว่าคนที่บ่มีแบบนั้น เฮาก็ต้องเรียนไปจนจบหลักสูตรของเขานะคะ บางทีเรียนจบมาแล้วก็บ่มีงานให้เฮ็ดคือกัน แต่ว่าเขามีเงินเดือนตกงานให้กินทุกๆ เดือนเนาะค่ะเนาะ นี่คือผลข้อดีของประเทศฟินแลนด์เนาะ ประเทศสวีเดนก็คือกันนะคะ นอร์เวย์ก็คือกันละมั้ง เบิ่งทรงข้อยก็บ่รู้นะคะเนาะ นี่คือน้ำแอปเปิลที่ข้อยอยากจะมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นน้ำแอปเปิลที่ข้อยกินแล้วข้อยจะบ่หิวข้าวนะคะ ที่พี่น้องบอกว่าเป็นหยังข้อยคือจ่อยลงนะพี่น้อง ผู้ลางคนบอกว่ากินส้มตำอย่างเดียวบ่อ้วนดอก แม่นอยู่ค่ะ บ่อ้วน แต่ว่าบางครั้งเฮามีขนมจีนนำ <laughs> ขนมจีนเป็นตัวอ้วนเลยนะคะ ขนมจีนกับข้าวเหนียวนะคะ มันเป็นแป้งเนาะ นั่นก็คือตัวอ้วนเลย แต่ถ้ากินส้มตำอย่างเดียวมันก็บ่แซ่บแม่นบ่ล่ะ แซ่บอยู่ แต่ว่ามันหั้นบ่พอ <laughs> บักหุ่ง มันมีตำบักหุ่ง แล้วก็มีขนมจีนนำ อันนี้เข้ากันดีขนาดเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือน้ำแอปเปิลนะคะพี่น้อง คนอยู่ทางไทยก็จะรู้จักอยู่ดอก ไปซื้อเอาร้าน